สวัสดีทุกคนเพื่อนเพื่อนทุกคนด้วยนะผมตอนนี้เราอยู่กันในเกม Block Party Super นะผม วันนี้จะมาเล่นด่านไหนกันดี เล่นด่านที่แบบ ว่า มาก เอาด่านนี้เลยกัน ถ้าเสียงอะไรดัง ไปไปไอไฟสีแดงโอ้โหเข้าไปแล้วผมไอตอนนี้ไฟสีแดง โอ้โหโอ้โหโอ้โหโอ้เตะแพ้ไปดูเองผม คราวนี้คราวนี้จะเป็นยังไงผมไปดูกัน โอ้โหไฟสีแดงโอ้โหหมวง ผมว่าหมวงโดนด้วยผม โดนนี่ โอ้เชียร์บอลเชียร์บอลเชียร์บอล ได้ฝ่ายสีแดงชนะผมอ่ะเอา มาเรามา เป็นอย่างนี้แล้วผม เราไปดูใกล้ๆกันครับผม ไอ้เหี้ย เฮ้ยเฮ้ย ดูเหมือนจะติดบั๊กแล้ว ทำไมล่ะทำไม และอันนี้ไม่กู เออ โอ้ โห เข้าโกตัวเองเออเอาไม่เข้าโกไป มันไหมมันไหม ไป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 เออเออเออ โอเคโอเคผมรับเองผมรับเองไปสีแดงจะรับครับผมโอ้โหแตกกระจายไปเลยครับผมโอ้โห คราวนี้ฝ่ายสีน้ำเงินชนะครับผม ไปไปไป ตั้งด่านครับผมเออเมื่อกี้ไม่ได้ด่าน ผม โอ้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 โห โอ้โห ฝ่ายสีแดง โอ้โหมีการขี่ม้าครับผมขี่ม้าของมัน โอ้โห เอามีการขี่ม้า ไป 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 เออ เอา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 ไอ้มีการขี่ม้าสองเมืองกันเลยนะครับผมโอ้โหโอ้โหกลิ้งคราวนี้ปีนี้กลิ้งกันเลยครับผม เออเข้าไปแล้วครับผม โอ้โหโอ้โหโอ้โหฝ่ายสีแดงก็มัวแต่กลิ้งอยู่นั่นนะครับผมโอ้โหโอ้โหโอ้โห ฝ่ายสีแดงชนะไปครับผม ไปไป อันนี้จะเป็นด่านแบบ จะเป็นด่านแบบภูเขา ขึ้นเขาลูกบอลอย่างนี้นะครับ นะคะนะคะ โขออนุญาตแป๊บนึงนะครับผม พอดีว่าเอา โอเค กลับมาแล้วครับผมหลังจากโฆษณาเมื่อกี้มันทำให้เกมผมต้องดับไปครับผมแล้ว ผมก็ต้องมาเข้าใหม่ครับผม ถ้ามันไม่ได้ดั่งใจอะไรก็ขออภัยด้วยนะผม
อืม
มาผม
อืม
โอ้แล้วผมแล้วฝ่ายสีแดงก็ไปแล้วผม ฝ่ายสีแดงก็เข้าโรงเรียนแล้วผม
ส่วนฝ่ายสีเขียวบอกไม่ทัน
นี่ฝ่าย ตีน
จ้า ไปแล้ว
เดี๋ยวผมต้อง ตัดคลิปอีกแล้วนะครับ โอเคครับกลับมากันอีกทีแล้วผม พอดีว่ามันแบบ มีธุระนิดนึง เอาด่านไหนดีครับผม เดี๋ยวให้คุณผู้ชมเลือกครับผมถ้า เอาด่านนี้ก็กดหนึ่งครับผมถ้าจะเอาด่านนี้ก็กดสอง เดี๋ยวผมจะมาตามที่ท่านผู้ชมกดนะผม โอเคไปเล่นกันเลย
มาก ลุกมากลุก ลุก เดี๋ยว
ชนะผม ไป โอ้โห ด่านนี้กันผม ขี่ม้าสองเมืองกันผม อืมเป็นการที่แบบว่าชนะแบบแมวมาก
Experience real games that are found in real
ที่ดูผมกลับเข้าไปอีกรอบนะครับผม โอเคนะอันนี้เป็นด่านแบบ
Survival อีกแล้วนะผม ผมก็นอนก่อนแล้วผมนอน นอนเสร็จแล้วผมก็ไหนสีสีฟ้าเนี่ยสี เออ เดี๋ยว สีเขียวมันเบรกไปได้ยังไงอ่ะนอนให้ สีเขียวขึ้นมาแล้วผม สีเขียวขึ้นมาเลย ต่อไป สีเขียวขึ้น โอ้โห ดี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  ไม่ใช่ที่แบบ เราจะไม่ถูกต้องใช่ไหม เขาบอกเอ้ยอะไรอ่ะ ก็สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเพียงเท่านี้นะผมใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ ถ้าใคร ชอบมากๆก็อย่าลืมกด subscribe ให้ผมด้วยนะผม อ๋อและอีกสองอย่างนี้ก็คืออยากให้ผมกดล็อกด่านนี้ก็บอกผมนะผม ผมเล่นด่านนี้ก็กดหนึ่งถ้าอยากให้ผมเล่นด่านนี้ก็กดสองนะครับผม สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะผม สวัสดีครับ